เอา
แหม ของแซ่บ นะ โอ้ยลูกโตๆนะมีลูกเดียวโยมว่าจะกินเองแล้วเนี่ย <laughs> นะมะม่วง หวานเจี๊ยบ
อืม
หมดลูกนี่
อยู่ได้แหละ
อยู่ได้เลยนะ
ไม่ได้
เมื่อวานโยมจะมาหา ฝั่งทับเสร็จจะมาหาจ๋อบอกโอ้ยมันมืดโยม มองไม่เห็นหรอก
คือจีรอยเว้ยนานที่ได้กินเว้ยหวานเจี๊ยบเลยเว้ย ไอ้คนละครึ่งมันจ๋อเว้ย
เอาเอาละ
แบ่งแม่กินด้วยเว้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ วันนี้มะม่วงสุกคุณโยมเอ้ย แซ่บๆเลยครับนี้
เออมันรู้จักปอกเปลือกกินเองได้สบายนะ กัดเปลือกก่อนนะเขากินกันทีหลังแน่อะ ห่วยเลยเว้ย
แน่นอนนะ อร่อยไหมจ๋อ
ไข่เป็นกองนะเอา
กินมะม่วงแซ่บๆเอาเลย
อยู่ข้างในก็ได้ โอ้ถ่ายใหญ่โพถ่ายเต็มจอเลยเนาะสู้ <laughs> เอาจะว่าเอ็ดคนเนี่ยเนาะ ถ่ายใหญ่โพด
เต็มปากเต็มคำแล้วว่ะเดี๋ยว สมัครคนเขาอยากเห็นหนายกริยาในการกิน
ใช่ คำใหญ่ๆนะ ปากเหลืองเลยเว้ย
คาราเบล เอ้ย ปากเปื้อนขี้มาเปล่าวะ เหลืองไอ้เลย ต้องสู้มันไม่เห็นตอนกินสัก
ไม่ได้จอนี่มันต้องไปเปลี่ยนทำไมเนี่ยโอ้ใช่ไม่ค่อยดีแล้ว
หวาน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  อร่อยไหมจ๋อ อร่อยเปล่า ไม่สนใจเลยเว้ย
กำลังหวานเนาะ
เต็มปากเต็มคำเลย
พิจารณาไปอู้ กินตาอร่อยกันเว้ย
หวานเว้ย
ไอ้กินที่แรกลีลานะ เราฉีกฉีก
ฉีกเป็นด้วย
เออปอกเป็นด้วยเว้ย
แซ่บๆบ้านจอของเรา
อิ่มแล้ว
อย่า อืดเลยเว้ย ไหนอิ่มไหมล่ะจ๋อ ฮะ
เอาต่อไปต่อรอบสอง
ไม่อิ่มเว้ย แซ่บๆ
ไม่ค่อยอยากจับนอนกลัวมือเปื้อนนะ อาจจะเป็นไม่ค่อยอยากจับหรอกกลัวมือเปื้อน นั่งเป็นคนแก่เลยเว้ย ตกเสือตัวอยู่กับดินนะ
แซ่บแซ่บ คิดว่าน่าจะหมดลูกว่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ส่งแล้วเนี่ย บอยว่าจะไปด้วยขึ้นเงียบจ่อยวะ
บอกผมอยู่ เรียกไปด้วยว่ะ มาแล้วเว้ยมาหาแล้วเว้ยมาพ่อแล้วเว้ยมาพ่อได้ไม่เหลือ
มาแล้วนอนเต็งอีกแล้ว
อาจารย์ อิ่มแล้วเว้ยหาเหยื่อแล้วเว้ย้
โอ ยกูนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับ